ผลฮิโตฮิโตโมเดลนิกะขึ้นชื่อว่าเป็นผลปีศาจที่กวนประสาทที่สุดในโลกใบนี้ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะในตอนนี้ลูฟี่ได้แสดงพลังของมันให้เห็นแล้ว มาดูกันครับว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นมันจะกวนประสาทสักแค่ไหน ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เอกน้อยเด้อสู
สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่านมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบห้า นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับมีชื่อตอนว่า next level แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราถึง สองหมื่น ซับด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าเลยเปิดฉากมาที่ดาดฟ้าโดมหัวกะโหลกของเกาะโอนิงาชิมะหลังจากที่พลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นได้ตื่นขึ้นมาลูฟี่นั้นก็ได้ดีดตัวเองเล่นกับพื้นอย่างสนุกสนานดึงดึงส่วนด้านไคโดนั้นก็ได้พูดขึ้นไอ้ฉันก็นึกว่าแกตายสนิทไปแล้วซะอีกส่วนลูฟี่นั้นก็ได้ตอบกลับไปฉันก็เหมือนกันแหละอ้าฮ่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 าแล้วไคโดนั้นก็ได้พูดต่อพลังยางยืดเริ่มทรงอิทธิพลต่อสิ่งรอบข้างเท่าที่ดูคงจะเป็นการตื่นของสายพารามิเซียสินะแต่มันก็แปลกๆอยู่ไอการกลายร่างแบบนั้นมันเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสายโซอนไม่ใช่หรือไงพอพูดจบนั้นไคโดก็ได้พุ่งเข้าไปงับลูฟี่ในทันทีจนทำให้ลูฟี่นั้นร้องลั่นออกมาจ้าไอ้บ้าเอ้ยซึ่งลูฟี่นะครับก็พยายามที่จะง้างปากของไคโดออกแต่สุดท้ายนั้นลูฟี่ก็ถูกไคโดนั้นกลืนลงไปในท้องแล้วจังหวะเดียวกันนั่นเองจู่ๆไคโดนั้นก็ได้ตาเหลือกออกมาเพราะว่าลูฟี่นั้นได้เข้าไปกระทืบไคโดจากภายในท้องอยู่หลายจุดจนทำให้ไคโดนั้นร้องลั่นออกมาโอ้แล้วจากนั้นลูฟี่ก็ได้ใช้ท่าลูกโป่งยางยืดขยายร่างกายภายในตัวของไคโดจนทำให้ตัวของไคโดนั้นท้องป่องเป็นอย่างมากไคโดนั้นก็ได้ตาเหลือกออกมา แกนะแกขณะเดียวกันยามาโตะกับโมโมะก็ได้ขึ้นมาถึงดาดฟ้าพอดีและได้เห็นร่างกายของไคโดในตอนนี้ซึ่งพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจนั่นมันอะไรน่ะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไม่รู้เหมือนกันไคโดท้องป่องไปแล้วนั่นมันมีร่างแบบนั้นด้วยหรอแล้วจากนั้นนะครับไคโดก็ได้จ้องมองไปที่ท้องของตัวเองบ้าเอ้ยมันอะไรกันวะเนี่ยตัวฉันไม่ใช่ยางนะเฮ้ยแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดเข้าไปที่ภายในท้องของไคโดในตอนนี้ลูฟี่เหมือนจะเห็นแสงสว่างที่ส่องมาจากข้างนอกโอ้มีแสงอยู่สองจุดแล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้ยืดแขนทั้งสองข้างออกไปจากรูนั้นซึ่งผลปรากฏว่าแขนของลูฟี่นั้นมันได้โผล่ออกมาจากลูกตาของไคโดก็เลยทำให้ไคโดนั้นตกใจตาสวดตาดุนออกมาเฮ้ยแล้วลูฟี่นั้นก็ได้ใช้ท่าจรวดลี้ภัยยางยืดพอดีตัวเองนั้นออกมาจากปากของไคโดเอื้อแล้วลูฟี่นั้นก็ได้หัวเราะออกมา <laughs> แล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้เป่าลมออกจากปากแล้วดันตัวเองนั้นลอยขึ้นไปบนฟ้าขนยักษ์ยางยืดกิกันซึ่งในตอนนี้นะครับลูฟี่ได้ขยายตัวนั้นเป็นคนยักษ์ที่ตัวใหญ่มากๆซึ่งเมื่อยามาโตะกับโมโมะเห็นอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกตะลึงลูฟี่ฮะนั่นมันใครอะแล้วทำไมถึงมีเสียงลูฟี่ดังมาจากตัวเขาได้หมอนั่นคือลูฟี่หรอแล้วจังหวะเดียวกันนั่นเองไคโดนั้นก็ได้งับเข้าใส่ที่ตัวของลูฟี่อย่างจังๆจนลูฟี่นั้นร้องลั่นออกมาจ้า พอตั้งสติได้ลูฟี่นั้นก็เอื้อมมือไปจับที่เขาและโคนหางของไคโดเจอนี่หน่อยกระโดดเชือกยางยืดซึ่งลูฟี่นะครับได้จับไคโดนั้นหมุนเหมือนกับการกระโดดเชือกและกำลังร่วงตกลงไปยังด่านฟ้าของเกาะโอนิงาชิมะอ้าวโอ้ พอตั้งสติได้ไคโดนั้นก็ได้หันหน้าไปหาลูฟี่โบโลเบสซึ่งลูฟี่นั้นถูกการโจมตีของไคโดเข้าไปแบบจังๆร้อนส่วนยามาโตะเมื่อเห็นอย่างนั้นเธอนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากว้าโดนโบโลเบสเขาเต็มๆเลยซึ่งในตอนนี้นะครับลูฟี่นั้นถูกโบโลเบสของไคโดจนทำให้ลูฟี่นั้นตัวดำทั้งตัวและกำลังร่วงตกลงไปจากเกาะโอนิงาชิมะแล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้สติกลับคืนมายกโทษให้ไม่ได้แล้วทันใดนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้วิ่งอยู่กลางอากาศแล้วพุ่งตรงกลับไปหาไคโดอีกครั้งมัดยางยืดซึ่งในตอนนี้นะครับไคโดเขาได้กลับมาใช้ร่างไฮบริดอีกครั้งแล้วจังหวะเดียวกันนั่นเองไคโดนั้นก็ได้ใช้กระบองฟาดเข้าใส่ลูฟี่อย่างจังๆไปโลกาและนาล็อกลูฟี่นะครับถูกไคโดนั้นฟาดหัวจนคอลูฟี่นั้นยืดทะลุลงไปที่พื้นด้านล่างโอ้จ้าเมื่อลูกน้องของไคโดเห็นอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกใจตาสวดตาดุนออกมาซึ่งพวกลอคิดช็อปเปอร์นามิโอทามะก็พากันตกใจตาสวดตาดุนออกมาเช่นกันแล้วลูฟี่นั้นก็พยายามที่จะดึงหัวตัวเองนั้นกลับขึ้นไปด้านบนซึ่งลูฟี่นั้นก็ดึงกลับขึ้นมาได้สำเร็จซึ่งร่างกายของลูฟี่มันก็ได้หดเล็กลงตามเดิมแล้วไคโดนั้นก็ได้พูดขึ้นเหมือนหลุดมาจากภาพในนิทานเลยนะเป็นโชว์ที่น่าสนใจใช้ได้แต่ก็ใกล้หมดน้ำยาเต็มที่แล้วใช่ไหมแกไม่มีทางโค่นฉันได้หรอกซึ่งลูฟี่นั้นก็ได้ตอบกลับไปหนวกหูน่ะว่าใครหมดน้ำยากันฮะพอพูดจบหน้าตาของลูฟี่นั้นมันก็ได้เหี่ยวลงเพราะว่าลูฟี่นั้นกำลังหลุดออกจากเกียร์ห้าแล้วสภาพร่างกายของลูฟี่นั้นก็ได้กลับคืนสู่สภาพปกติด้วยท่าทีที่ลูฟี่นั้นนั่งคอตกเหนื่อยแล้วเหรอไคโดเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็ถึงกับตกใจไขวันนี้แล้วจากนั้นไคโดก็คิดที่จะเข้าไปซ้ำลูฟี่แต่ทว่าเขานั้นก็เข่าทรุดลงไปเช่นกันเมื่อลูฟี่เห็นอย่างนั้นก็เลยพูดขึ้นจะว่าไปเราก็เกือบตายไปแล้วนี่นาร่างนี่กินแรงเยอะเป็นบ้าเลยส่วนไคโดนั้นก็ได้ตอบกลับไปจงวางใจแล้วตายไปเถอะเดี๋ยวก็คงมีใครสักคนคอยเล่าขานเรื่องการต่อสู้ของพวกแกเองนั่นแหละเมื่อลูฟี่ได้ยินอย่างนั้นลูฟี่นั้นก็พูดสวนกลับไปในทันทีไอ้แบบนั้นฉันไม่ต้องการหรอกคนเราตายไปก็กลายเป็นกระดูกแค่นั้นเอง <laughs> ส่วนทางด้านยามาโตะเมื่อเห็นสภาพของลูฟี่ในตอนนี้เธอนั้นก็เลยพูดขึ้นใช่ลูฟี่จริงๆด้วยเมื่อกี้ทั้งผมและเสื้อผ้ากลายเป็นสีขาวจนเหมือนคนละคนเลยโมโมะนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาแต่เสียงเริ่มจะเงียบหายไปแล้วนะแล้วจากนั้นลูฟี่ก็พยายามที่จะลุกยืนขึ้นมาปล่อยให้จบแค่นี้ไม่ได้หรอกใช่ไหมโมโมะทามะคินเอมอนเพโดรซึ่งในตอนนี้ลูฟี่พยายามที่จะรวบรวมพลังเพื่อที่จะกลับไปใช้เกียร์ห้าอีกครั้งเมื่อไคโดเห็นอย่างนั้นก็เลยหัวเราะออกมาว้าโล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 เดี๋ยวก็ถึงตายหรอกซึ่งในตอนนี้เสียงหัวใจเต้นของลูฟี่ที่ดังเหมือนกับกลองมันกำลังเริ่มกลับมาและดังขึ้นเรื่อยๆตายแล้วมันจะทำไมทำไมแกคิดหรือว่าฉันจะกลัวเรื่องอะไรพันนั้นดังขึ้นหน่อยเสียงหัวใจฉันส่วนท่านไคโดเมื่อเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็ไม่รอช้าพุ่งตรงเข้าไปหาลูฟี่ทันทีซึ่งไคโดนั้นคิดจะใช้กระบองฟาดเข้าใส่ลูฟี่ก็สวยเซ่ส่วนท่านลูฟี่ที่กลับมาใช้เกียร์ห้าอีกครั้งเขานั้นก็มีท่าทีร่าเริงกลับคืนมามาแล้วเสียงนี่แหละส่วนท่านยามาโตะเมื่อเห็นอย่างนั้นเธอนั้นก็เลยร้องตะโกนบอกกับลูฟี่ลูฟี่ระวังซึ่งลูฟี่นั้นก็มองเห็นกระบองของไคโดที่กำลังพุ่งตรงเข้ามาซึ่งไคโดนั้นได้ใช้ฮาคิราชันคุมเข้าไปด้วยและการโจมตีนี้ก็ถูกหัวของลูฟี่นั้นเข้าไปแบบจังๆแต่ทว่าร่างกายของลูฟี่นั้นมันกลับเปลี่ยนรูปร่างไปตามกระบองของไคโดซึ่งเมื่อยามาโตะเห็นอย่างนั้นเธอนั้นแทบที่จะช็อกเหรอส่วนทางด้านลูฟี่นั้นก็วิ่งหนีออกมาเจ็บโว้ยแล้วจากนั้นไคโดก็วิ่งไล่ใช้กระบองนั้นฟาดเข้าใส่ลูฟี่อยู่หลายครั้งจนลูฟี่นั้นล้มไปนอนกองอยู่กับพื้นแล้วลูฟี่นั้นก็ถูกไคโดฟาดเข้าใส่ที่หัวจนหัวและตัวของลูฟี่นั้นยุบสั้นลงไปแต่ถึงอย่างนั้นลูฟี่ก็ยังสามารถขยับตัวหลบการโจมตีของไคโดได้ฮึบสามสองหนึ่งศูนย์แล้วทันใดนั้นเองร่างกายของลูฟี่นั้นมันก็ได้กลับคืนสู่สภาพปกติแล้วลูฟี่นั้นก็ได้เบียดเอวตัวเองไปหลายๆรอบแล้วดีดกลับคืนไปเหมือนกับลูกข่างในขณะเดียวกันลูฟี่นั้นก็ได้ปล่อยแขนให้มันเหวี่ยงไปรอบๆซึ่งเมื่อไคโดเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็พูดอยู่ภายในใจเจ้าเด็กนี่มันอะไรกันพอแปลงร่างเป็นสีขาวสว่างนี่แล้วมันก็มีทั้งฮาคิเกาะกับฮาคิราชันหุ้มตัวแถมยังส่งผลกระทบต่อสิ่งรอบข้างได้อีกไอลีลาการต่อสู้ที่มีอิสระขนาดนี้เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกนี่แหละซึ่งในตอนนี้นะครับไคโดก็ตั้งท่าเตรียมที่จะรับมือลูฟี่ในโลกนี้ไม่มีใครที่จะโค่นฉันได้หรอกแล้วจังหวะเดียวกันนั่นเองลูฟี่นั้นก็ได้เหวี่ยงแขนมาถูกหัวข้างซ้ายของไคโดจนหัวของไคโดนั้นยุบเข้าไปจึงเมื่อยามาโตะกับโมโมะเห็นอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าส่วนไคโดนั้นก็ได้ล้มหงายหลังลงไปแล้วลูฟี่นั้นก็ได้ยิ้มออกมา สนุกชะมัดเลยเนาะไคโดครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบห้า นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับลูฟี่นี่ก็ได้เริ่มโชว์ของขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมโชว์พลังขึ้นมาเรื่อยๆแล้วซึ่งดูเหมือนว่าการที่ลูฟี่นะครับจะใช้เกียร์ห้าถึงแม้ว่าสภาพปกติของลูฟี่นะครับมันจะสะบักสะบอมแล้วพอใช้เกียร์ห้าลูฟี่เนี่ยก็มีบุคลิกเปลี่ยนขึ้นมาในทันทีนะครับมีพละกำลังเพิ่มขึ้นมาในทันทีแบบสภาพเหมือนคนใกล้จะตายนะครับกลับมามีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นในทันทีนะครับผมมันก็คือข้อดีของเกียร์ห้านี่แหละครับผมแต่ว่ามันเหมือนจะมีผลข้างเคียงก็คือลูฟี่บอกว่าร่างเกียร์ห้านะครับมันทำให้ลูฟี่นั้นเหนื่อยมากๆก็มาดูกันนะครับว่าลูฟี่นั้นจะสามารถจัดการไคโดได้ยังไงสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ